ทำอะไรอยู่ครับช่างอุ้ม
อ่าเปลี่ยนยางกระจกหูช้างอยู่ครับของรถ Toyota Fortuner
กระจกหูช้างเหรอฮะมันมันคือตรงไหนครับเนี่ย
ใช่ครับผม อ่ามันเป็นยางที่อยู่กระจกไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับ ข้างหลังอ่ะ อ่า มันจะชอบเปื่อยอย่างเงี้ยนะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูที่รถ นี่ไปดูที่รถนี่มันจะอยู่ตรงนี้ยางกระจกหูช้าง นี่มันอยู่ตรงนี้มันจะชอบเปื่อยของอ่า Toyota Fortuner นะครับผมแล้วก็ของ Revo นะครับ
โอ้มันเปื่อยหลุดอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมแล้วมันก็จะทำให้น้ำเข้า นะครับ เพราะว่ามันจะรับน้ำเต็มๆเลยนะครับ
อ่า
ช่วงเนี้ย นี่
อ๋อครับผมอ๋ออ๋อนี่รุ่นนี้นี่ต้อง อ่าเปิดขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ใช่เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปิดต้องเปิดอย่างนี้เลย เนี่ย ก็คือต้องถอดแผงประตูออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถอดเสาออกนะครับเอากระจกออกนะครับ ถึงจะเอาไอ้ตัวเนี้ยออกมาได้ นะครับผมนี่
เออ เพื่อเพื่อการติดตั้งด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมราคาสูงจังเลยบอกราคาไม่สูงนะครับอ่าเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยยากพอสมควรนะครับผมแล้วก็คนที่ไม่เคยทำนี่ก็อันตรายนะครับ
เออ
เพราะว่ากระจกตัวนี้มันจะแตกนะครับผมแต่ว่าเราเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วนะครับไอ้รุ่นนี้ไว้ใจได้นะครับ ผมว่ากระจกไม่แตกแน่นอน นะครับ
อ๋อของของรีโวมีไหมครับเนี่ย
อ่า มีมีมีเหมือนกันครับอ่ารีโวก็ติดตั้งได้รีโวนี่ก็จะมีปัญหาเสียงลมมันจะเข้าตรงไอ้กระจกหูช้างตรงเนี้ยเจอกันบ่อย นะครับ เปลี่ยนยางตัวนี้ก็หายเหมือนกัน นะครับผม นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับ ว่าหลังเปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมอ่าแล้วก็เราใช้ของแท้เลยนะครับยางตัวเนี้ยเราใช้ของแท้เลยเพราะว่าของแท้เนี่ยมันจะเข้ารูปที่สุดนะครับพวกงานเทียบงานอะไรเราจะไม่เอามาใส่ นะครับ Fortuner Revo เราใช้แท้หมดเลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวมาดูตอนหลังเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะต่างจากของเดิมยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ว่าหลังติดตั้งแล้วเนี่ยเหมือนเดิมไหมนะครับผมอ่านี่ดูรายละเอียดนะครับ หลังติดตั้ง เส้นนี้นะครับที่เราเปลี่ยนเข้าไปตอนแรกนะครับที่มันขาดอ่ะอันนี้เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่ นะครับ ผมนี่เพื่อนดูรอยอ่าความแนบสนิทนะครับ ผมนี่เนียนกริบเลย นะครับ ผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นของแท้นะครับ ผม นี่งานประกอบแผงประตูด้านใน นะครับ นี่เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ไม่อ้าไม่ง้างนะครับ ไม่หลวมไม่คลอนนะครับ ผมนี่ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมด นะครับ ผมยางเยิงนะครับเข้ารูปทุกจุดเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับ ผมเพราะว่า Fortuner เนี่ยเราเปลี่ยนเกือบทุกวันนะครับ เปลี่ยนจนเรียกว่าเปลี่ยนจนเชี่ยวชาญนะครับ รู้ลายประกอบรู้ลายถอดนะครับ รู้รู้หมดแล้วนะครับ ต้องถอดยังไงใส่ยังไงนะครับ ให้แนบสนิทให้เนียนที่สุดนะครับ รับรองไม่มีเสียหายแน่นอน นะครับอ่าตอนนี้ก็รับประกันเหมือนกันนะครับ ผมหลังติดตั้งนะครับ เรารับประกันไว้หกเดือนนะครับ ขาดเปื่อยหลุดลูกค้าวิ่งมาเคลมเลย นะครับ ผมอ่าสำหรับยางกระจกหูช้างตัวนี้นะครับ ผม แล้วก็ Toyota Fortuner นะครับถามมันมาเยอะนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าก็จะมี Fortuner ก็จะมียางกระดูกงูฝั่งตัวถัง นะครับ อ่าแบบนี้นะครับยางฝาท้าย อ่า ยางกระจกหูช้างตัวนี้ ยางแผงอ่ายางรีดน้ำขอบกระจกตัวนี้ นะครับผมยางปัดน้ำฝนตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็พวกเครื่องเสียงนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับอ่าจอ Android power ดอกลำโพงอะไรเงี้ยนะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็พวกแอร์พวกฟิล์มพวกไอ้นี่ก็มีนะครับผมอ่าทำได้หมดเลยนะครับอ่าก็ฝากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์นะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาห้องโดยสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมเข้ากลิ่นเข้าเสียงเข้าน้ำเข้านะครับ ผมฟิล์มไม่ใสแอร์ไม่เย็นเพลงไม่มัน นะครับ ผมอ่าก็ฝากด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ